สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Jill's story ตามใจจิ๋ว ตอนนี้อยู่ที่สวนสาธารณะแถวบ้านค่ะ จะพามาวิ่งออกกำลังกายช่วงเย็นๆกัน 1 รอบสวนก็ประมาณ 1,200 เมตร มาดูกันค่ะว่าจะวิ่งได้คนละกี่รอบ แต่ก่อนที่จะไปออกกำลังกายกันอยากจะเล่าความในใจของการทำ challenge ตัวเอง 21 วัน 21 คลิปนะคะ เริ่มมาจากได้มีโอกาสไปเรียนตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะ แล้วมีความชอบมาก เวลาตัดคลิปแล้วเหมือนทำสมาธิอะค่ะ มันจะอยู่กับตัวเอง มันมีความสงบ ก็ตัดต่อมาเรื่อยๆ สัพเพเหระ แล้วทีนี้วันหนึ่งก็คิดว่า เราลองมา challenge ตัวเองดูไหมว่าทำต่อเนื่อง 21 วัน 21 คลิปจะได้ไหม ก็มานั่งคิดว่าจะทำแนวไหนดีเนาะ อาหารก็ไม่ใช่ เพราะเราก็ทำอาหารไม่เก่ง DIY ก็ไม่ใช่ เราทำงานฝีมืออะไรไม่เป็น จะสอนแนะแนวอะไรก็ไม่เป็นอีก ก็เลย ออกไปถ่ายนอกสถานที่แล้วกัน แล้วก็มาตัดคลิป ลง YouTube ทุกวัน แค่อยากจะลองดูว่าทำได้ไหม ไม่ได้หวังว่าจะต้องมียอดวิวหรือคนตามติดตามอะไร ทีนี้ที่แรกที่ไปก็คือคลองแสนแสบ เพราะว่า เป็นพาหนะที่ต้องนั่งเข้าเมืองทุกวันเวลาไปทำงาน และเป็นคนชอบบรรยากาศแม่น้ำลำคลองอะไรแบบนี้ด้วย ก็ทำไปคลิปแรก แล้วพอคลิปที่สองก็ เวลาทำอะไรไม่ได้อะหรือว่าคิดอะไรไม่ออกอะชอบไปร้านต้นไม้ ก็เลยไปถ่ายร้านต้นไม้ หลังจากนั้นก็ อยากไปสถานีรถไฟใต้ดินน่ะ ที่4สถานีสวยๆที่คนเขาชอบไปถ่ายรูปเช็คอินกัน ก็เลยไปถ่าย แล้วก็มาตัดคลิปลง YouTube แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ส่วนมากเอาแนวที่ตัวเองอยากไปไหนก็ไปถ่ายตรงนั้นนะคะ แล้วปัญหาที่เจอคืออันดับแรกคือโทรศัพท์เราอะเมมเต็มตลอด เพราะว่าตอนที่ซื้อโทรศัพท์มาทีแรกเราก็ไม่คิดนี่ว่าเราจะได้มาทำงานตัดต่อ เพราะฉะนั้นก็เลยถ่าย ฟุตเทจได้ไม่ค่อยเยอะอะค่ะ มันก็จะเต็มตลอด เพราะฉะนั้นคลิปเราก็นาทีกว่าๆ2นาทีอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วถัดมาก็คือเราเป็นคนตัดต่องานช้ามาก นาที2นาทีเนี่ยใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แล้วมันต้องมาลงทุกวันให้ทันทุกวันนี่ก็ ใช้ได้อยู่ แล้วปัญหาถัดมาก็คือเวลาไปถ่ายนอกสถานที่ก็จะเขินๆนะคะ เวลาแบบไปถ่ายร้าน สถานที่ตรงนั้นตรงนี้แล้วเหมือนเขาก็มองๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขิน แต่ก็ทำมาเรื่อยๆ จนสำเร็จ 21 คลิป ก็สนุกดีแล้วก็ประทับใจ แล้วก็มีเพื่อนๆใน YouTube ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ เขาเข้ามาดูแล้วเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบประทับใจมาก มันเป็น 21 วันที่น่าจดจำอะค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณครูที่สอนงานตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ 21 คลิปนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่แหละคือความในใจของเรา เอาล่ะ เราไปวิ่งออกกำลังกายกันดีกว่า ดูซิว่าจะได้คนละกี่รอบ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ